โอเค มาละ น่าจะโอเคแล้วนะ โอเค อัดคลิป fail ไปแม่ง3รอบ โอ้ my god ช่างมันเถอะ โอเค วันนั้น เอ้ย วันนี้ดิ วันนี้มาตะลุยเซิร์ฟ APVP นะครับผม ตัวผมก็กากนิดเดียวเอง ใครอยากเล่นอยากได้ IP ก็ อะไรนะ ดูใต้ล่างคลิปเลยครับผม แป๊บหนึ่ง ไปตะลุยเลย อย่างแรกที่น่าสนใจที่สุดก็คือ นี่ครับ ไม่ใช่พวกนี้นะ ดูไว้ข้างบน นี่ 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 มองตาม มีการมองตาม ฟาดทีหนึ่งแล้วมันเนี่ย นะ โอเค เมืองจะมีที่วาร์ปมีอยู่4ที่นะครับผม มี1 home clan 2หาโลกหาของหรือหาทรัพยากร 3 PVP 1 4 PVP 2 APVP 2 นะครับผม เข้าไปดู home clan กันดีกว่า โอเคเนี่ย เขาสร้างสวยมากเลย สปาว ไปดูเลย <coughs> โอ้ ไง นี่ก็ Ender Chest นะครับผม เป็นของเราคนเดียวคนอื่นไม่สามารถเห็นได้ อุ๊ย ใครมันจุดไว้วะ เอ๊ะ วางกับดัก บอกเลยไม่ได้แดก เฮ้ย อุ้ย ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกจะโดนเต็มๆ เอาเป็นไรวะเนี่ย โอ้ย เจ็บ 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 แต่ข้อเซิร์ฟนี้มีข้อเสียอย่างร้ายแรงอย่างหนึ่ง ย้ำว่าอย่างเดียวนะครับผม นอกนั้นอย่างอื่นดีหมด ก็คือ ไม่มีกล่องครับ ไม่สามารถใช้กล่องครับได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับผม และเซิร์ฟเวอร์นี้ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 0.14.3 นะครับ ไม่ใช่ 0.15 โอเค นะ ดูอารยธรรมเศษซากที่คนไทยสร้างนะครับผม มันสร้างหาอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห มึงจะไปสวรรค์กันเหรอวะ เฮ้ย เกินตีน เชิญเพื่อนพอ ดูเลขแคส ขายที่แลนด์ วิธี protect บ้านนะครับผมดู จุดที่หนึ่งอยู่ทางหน้าบ้านทางขวานะครับผม พิมพ์ว่าทับ start tp นะครับผม จุดที่สองนะครับผมพิมพ์ตามนี้เลย หลังบ้านนะ แล้วก็จุดที่สามพิมพ์ตามนี้อีก เช่นเคย โอเค กลับเถอะ ทับ spawn ไปได้เลยนะครับผม โอเค เฮ้ย อะไรอะ ใครเขาแจกของหรือเปล่า เก็บก่อน อย่างนะ <laughs> อย่าเพิ่งพื้นที่เต็มเด้อ นี่โผทำไมมันกระโดดสูงจัง ช่างมัน โลกหาทรัพยากรอย่าไปเลยครับผม ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงก็เข้ามาดูเองครับ ขอแนะนำเลย ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผม ให้ไปหาทรัพยากรเสร็จแล้วก็มา PVP 1ครับผม อย่าเพิ่งไป PVP 2นะใครแม่งยิงเลยวะ โอเค เฮ้ย ใครแจกของไม่มี นี่ครับผมผู้เล่นใหม่สายก็ใช้ได้แค่สายเดียวคือสายนี้นะครับผม นี่คิดอะไรแทรนเพนอะไรสักอย่าง นี่สายไอรอนแมน สายนูสายไอรอนแมน สายเดอะฮัก สายวิสาดนะครับผม โอเค มีหลายสายให้เลือกเลย เฮ้ย เสียงอะไรระเบิดนะ เฮ้ย อ๋อ มันโดนทิ้ง อยากได้อะเธอบล็อกในมือเธออะเราขอได้ไหม ฮะ อะไร โอเค บ๊ายบายต่อ part 2เลยพื้นที่เต็มเยดโด